สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอะไรชนกบำรุงศิลป์นะคะ ดิฉันเป็นหัวหน้ากลุ่มของกลุ่มกังนัมสไตล์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับหลักการทั่วไปในการปฐมพยาบาล หนึ่ง. เมื่อผู้ป่วยบาดเจ็บที่มีเลือดออก ควรห้ามเลือด สอง. ถ้าผู้ ถ้าผู้บาดเจ็บไม่มีเลือดออก ควรตรวจว่าร่างกายอบอุ่นหรือไม่ มีอาการช็อกตัวเย็นซีดหรือไม่ ควรห่มผ้าให้อบอุ่น หนุนลำตัวให้สูงกว่าศีรษะเล็กน้อย สาม. ควรตรวจว่าผู้ป่วยมีสิ่งของในปากหรือไม่ เช่น เศษอาหาร ฟันหลอม ถ้ามีให้รีบล้วงออกเพื่อไม่ไม่ให้ทางเดินหายใจอุดตันหรือสำลักเข้าปอด สี่. ควรตรวจลมหายใจของผู้บาดเจ็บ ว่าติดขัดหรือหยุดหายใจหรือไม่ ถ้ามีควรผายปอดและควรตรวจ คลำชีพจรของเส้นเลือดใหญ่บริเวณข้างลำคอ ถ้าพบว่ามีการเต้นจังหวะเบามาก ให้รีบนวดหัวใจด้วยวิธีกดหน้าอก ห้า. ควรตรวจร่างกายว่ามีส่วนใดมีบาดแผล รอยฟกช้ำ กระดูกหัก หรือ เข้าเคลื่อนหรือไม่ หากพบสิ่งผิดปกติ ให้ปฐมพยาบาลเช่น ปิดบาดแผลห้ามเลือดเป็นต้น หก. ไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บโดยไม่จำเป็น หากจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายควรทำให้ถูกวิธี เจ็ด. ควรคลายเสื้อผ้าให้หลวม แปด. ควร ห้าม คนมามุงดู เพราะจะทำให้อากาศอากาศถ่ายเทไม่สะดวก ต้องให้มีอากาศโปร่งและมีแสงสว่างเพียงพอ เก้า. ให้มีคนดูแลผู้บาดเจ็บตลอดเวลาก่อนส่งทางแพทย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ